สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยรักและอิสระ เคยไหมคะ คุณเดินเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่ง แล้วรู้สึกเหมือนว่าเคยมาที่นี่มาก่อน หรือคุยกับใครบางคน แล้วรู้สึกว่าเขาคุ้นเคยมากเลย ทั้งที่นี่คือครั้งแรกที่พบกัน เหตุการณ์เหล่านี้เรียกว่าแดจาวูค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่ความหมายของเดจาวูในมิติของจิตวิญญาณ และการตื่นรู้กันค่ะ เดจาวูคืออะไร เดจาวูคำนี้มาจากภาษาฝรั่งเศส แปลตรงตัวว่าเคยเห็นมาแล้ว ในทางวิทยาศาสตร์ เดจาวูอาจถูกอธิบายว่าเป็นความผิดพลาดเล็กน้อยของสมอง หรือการประมวลผลของข้อมูลจากตาซ้ายและตาขวาที่ไม่เท่ากัน หรือแม้แต่สมองซีกหนึ่งส่งข้อมูลเร็วกว่าซีกอีกข้าง จนทำให้คุณรู้สึกว่าเคยเห็นแล้ว ทั้งที่จริงๆยังไม่เคย แต่นั่นก็คือคำอธิบายของร่างกาย แล้วจิตวิญญาณล่ะ จิตวิญญาณของคุณพูดว่าอะไร ในมุมมองของจิตวิญญาณ เดจาวูไม่ใช่แค่กลิชของสมอง แต่มันคือหน้าต่างเล็กๆ ที่จิตของคุณกำลังเชื่อมต่อเข้ากับบางสิ่งที่ลึกกว่านั้น บางครั้งเดจาวูคือการจำได้ชั่วขณะ ว่าคุณเคยวางแผนเหตุการณ์นี้ไว้ก่อนที่คุณจะมาเกิด และตอนนี้คุณเพิ่งเดินทางมาถึงจุดสำคัญจุดหนึ่งในแผนวิญญาณของคุณ บางครั้งเดจาวูคือสัญญาณจากตัวตนที่สูงกว่าหรือ higher self กำลังบอกคุณว่าเธออยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะ นี่คือจุดที่เคยเห็นเคยรู้เคยวางไว้แล้ว และในบางครั้งเดจาวูคือการทับซ้อนของเส้นเวลาที่ทำให้คุณได้รู้สึกแวบหนึ่งมองเห็นเศษเสี้ยวของตัวคุณในอีกเส้นเวลาที่เดินขนานกันอยู่ เดจาวูจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันคือการปลุกเบาๆ เหมือนจักรวาลกำลังกระซิบถามคุณว่า คุณจำได้ไหม ว่าคุณเคยวางแผนสิ่งนี้ไว้แล้ว คุณจำได้ไหม ว่าคุณไม่ได้บังเอิญอยู่ที่นี่ คุณจำได้ไหม ว่าคุณมีเส้นทางที่เลือกมาแล้ว ก่อนร่างกายนี้จะถือกำเนิด ทีนี้เรามาดูความหมายของเดจาวูในมิติวิญญาณกันค่ะ ความหมายที่หนึ่งคือ ความทรงจำจากอดีตชาติ วิญญาณของเรามีการเดินทางมายาวนานผ่านหลายชีวิตหลายภพหลายชาติ สถานที่หรือเหตุการณ์บางอย่างอาจจุดประกายความทรงจำเก่าที่ฝังลึกอยู่ในระดับลึกของจิตใต้สำนึก นั่นคือเหตุผลที่คุณอาจรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่บุคคลหรือเหตุการณ์บางอย่างทั้งที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนเลยในชาตินี้ นี่คือการเตือนว่าจิตของคุณจำบางอย่างได้ แม้ร่างกายจะจำไม่ได้ก็ตาม ตัวเราเองเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ค่ะ มีครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปกราบสักการะพระธาตุพนม ณ ขณะที่ก้มลงกราบนั้นค่ะ ก็จำได้ว่าเราเคยมากราบแบบนี้แล้วที่นี่ แต่ตอนนั้นเป็นสมัยอดีตชาติ จุดกราบคือจุดตรงนี้แล้วก็ก้มกราบแบบนี้เลย ท่านใดที่เคยมีประสบการณ์ที่คล้ายกันนี้ พิมพ์เล่าให้อ่านกันได้นะคะ หรือว่าประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปก็ได้ ถัดมาความหมายที่สองค่ะ การเห็นล่วงหน้าในความฝันหรือช่วงนิมิต บางครั้งนะคะ จิตของเราสามารถเดินทางไปเห็นเหตุการณ์ข้างหน้าได้ ผ่านความฝันหรือช่วงที่สมองอยู่ในคลื่นอัลฟาหรือธีตา เมื่อเหตุการณ์ที่เคยเห็นนั้นเกิดขึ้นจริงในโลกแห่งความเป็นจริง จิตของคุณจะสะดุ้งเบาๆ แล้วกระซิบว่า เธอเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนแล้วนะ เดจาวูในรูปแบบนี้เปรียบเสมือนการเปิดพอร์ทัลของเวลาที่ไม่มีเวลา มีใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ ถัดมานะคะ ความหมายที่สาม การเคลื่อนตัวผ่านเส้นเวลาคู่ขนาน ในโลกควอนตัมมีแนวคิดว่าเวลาไม่ได้เป็นเส้นตรง แต่มีเวลาหลายเส้นเวลาที่ซ้อนทับกันอยู่แล้วก็ดำเนินไปพร้อมกัน หรือที่เรียกว่า มัลติเวิร์ส เดจาวูอาจเกิดจากที่จิตของคุณเคลื่อนไปในอีกเส้นเวลา สัมผัสบางสิ่งก่อนจะกลับมาในเส้นเวลานี้ ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าจิตวิญญาณข้ามเวลา หรือ timeline slip ความหมายที่สี่ สัญญาณจากวิญญาณว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ในเส้นทางของจิตวิญญาณมีจุดที่เรียกว่า Soul Markers หรือจุดหมายเล็กๆที่เคยวางไว้ก่อนมาเกิด เมื่อคุณเดินทางมาถึงจุดจุดนั้น วิญญาณก็จะส่งสัญญาณบอกคุณว่า คุณเคยวางจุดนี้ไว้แล้ว เดจาวูจึงเป็นเหมือนเสียงกระซิบจากจิตวิญญาณที่บอกคุณว่า เธอจำได้ไหมว่าเส้นทางนี้ คือทางที่เธอเลือกมาก่อนที่เธอจะมาเกิด นี่คือการกระตุ้นการตื่นรู้ว่าเราไม่ได้เดินทางแบบสุ่ม แต่ทุกก้าวมีความหมาย มีการวางแผน มีความลึกซึ้ง ที่จิตสำนึกอาจจะยังจำไม่ได้ คำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยก็คือว่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเดจาวูที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องของพลังงานหรือว่าจิตวิญญาณจริงๆ ไม่ใช่แค่ความผิดปกติของสมองหรือการจำผิดธรรมดา วันนี้เราจะมาชวนคุณสังเกตสัญญาณเล็กๆที่อาจจะเป็นคำตอบว่าเดจาวูนั้นคือเสียงกระซิบจากวิญญาณหรือเปล่า วิธีสังเกตว่าเดจาวูของคุณมีความหมายในทางจิตวิญญาณหรือไม่ ให้คุณลองสังเกตแบบนี้ค่ะ จุดสังเกตที่หนึ่งนะคะ เดจาวูเกิดขึ้นในช่วงที่จิตใจนิ่ง สงบ หรือมีสมาธิ ลองสังเกตดูว่าเดจาวูที่คุณรู้สึกมักไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงวุ่นวายหรือว่าเครียดหนัก แต่มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่คุณอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นตอนที่คุณกำลังเดินเล่นเงียบๆ จิบกาแฟ ทำสมาธิ หรือแม้แต่ตอนที่กำลังหลับตาในรถ จุดร่วมคือจิตสงบ ซึ่งเป็นคลื่นที่เชื่อมคุณกับมิติจิตวิญญาณได้ง่ายที่สุด จุดสังเกตที่สองคือ ความรู้สึกหลังเดจาวู ไม่ได้มีแต่ความงง แต่มีพลังงานบางอย่างที่เบาและสว่าง คุณอาจรู้สึกว่าจู่ๆใจมันโปร่ง โล่งขึ้น ราวกับมีอะไรคายออกจากภายใน หรือแม้แต่รู้สึกเหมือนแสงบางอย่างกระทบใจเบาๆ ความรู้สึกแบบนี้ต่างจากความประหลาดใจทางสมอง แต่มันเป็นพลังงานที่ปลุกการตื่นรู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่วิญญาณส่งมาให้คุณ จุดสังเกตที่สาม มีสิ่งที่คุ้นเคยมาก ลึกมาก อย่างไร้เหตุผล บางครั้งคุณอาจจะได้กลิ่นบางอย่างที่คุ้นเคยมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าคุ้นจากไหน อาจจะได้ยินเสียงบางอย่างที่เหมือนเคยได้ยินมาแล้วจากอีกชีวิตหนึ่ง หรือเห็นภาพมุมมองมือหนึ่งหนึ่งแล้วคุณรู้สึกเหมือนแบบ ใจมันจำได้ สิ่งเหล่านี้ค่ะมันคือการกระตุ้นคลื่นพลังงานในจิตใต้สำนึกของคุณ ร่องรอยของความทรงจำจากอดีตชาติของคุณหรือมิติขนานกำลังเผยตัวออกมา จุดสังเกตที่สี่นะคะ มีเสียงกระซิบในใจ เป็นเสียงในใจค่ะที่เขากำลังกระซิบว่า ฉันต้องอยู่ตรงนี้ หรือ ฉันต้องทำสิ่งนี้ นี่เป็นสัญญาณที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เดจาวูแบบจิตวิญญาณมักจะมาพร้อมกับความมั่นใจเงียบๆว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ หรือคนที่คุณกำลังคุยด้วยมีบทบาทสำคัญในเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ เหมือนกับเป็นการยืนยันว่า เธอมาถูกทางแล้ว นี่แหละจุดเปลี่ยนของเธอ นี่แหละสิ่งที่เธอเคยตั้งใจก่อนมาเกิด แล้วทีนี้เราจะใช้ประโยชน์จากเดจาวูได้อย่างไรล่ะ ไม่ใช่แค่ปล่อยให้มันเกิดแล้วก็ผ่านไป แต่คือการรับฟังมันอย่างตั้งใจ ข้อที่หนึ่งนะคะ หยุดนิ่งและตั้งใจฟังใจของตัวเอง เมื่อเดจาวูเกิดขึ้น คุณลองหยุดเงียบสักครู่นะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองเบาๆ จิตวิญญาณของฉัน กำลังเตือนอะไรอยู่ สถานการณ์นี้มีพลังงานอะไรซ่อนอยู่ไหม ฉันกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างหรือเปล่า มีข้อมูลหรือพลังงานเก่าใดที่ฉันควรจะเรียนรู้ เคารพ และปล่อยไป เดจาวูอาจเป็นคำเตือน อาจเป็นการยืนยันว่าคุณมาถูกทาง หรืออาจเป็นเพียงเสียงกระซิบจากจิตเหนือสำนึกว่า ตื่นเถอะ เธอเคยรู้สิ่งนี้มาก่อนแล้ว ข้อที่สองนะคะ จดบันทึกความรู้สึกและรายละเอียดทันทีค่ะ ในสายจิตวิญญาณนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือสมุดจด สมุดโน้ตเนาะ หรือโทรศัพท์ที่พร้อมจดได้ทันที เพราะว่าอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ บางทีสารข้อมูลหรือ เอ่อสิ่งที่เราควรรู้ต่างๆ มันจะมาแบบทันทีทันใด แล้วถ้าเราไม่รีบจดหรือบันทึกไว้นะคะ จะลืมได้ภายในเวลาอันรวดเร็วมาก ก็แนะนำให้ทุกคนลองหาสมุดจดหรือว่ามือถือที่สามารถใช้จดได้นะคะ ทีนี้ ถ้าคุณมีสมุดจด หรือจะใช้มือถือก็ได้ คุณลองบันทึกว่า เดจาวูเกิดขึ้นที่ไหน มีใครอยู่กับคุณ คุณกำลังคิดหรือรู้สึกอะไรในขณะนั้น บางครั้งนะคะ เมื่อคุณมาทบทวนภายหลัง คุณจะเริ่มเห็นแพทเทิร์น เห็นร่องรอยของเส้นทางวิญญาณ หรือจุดเชื่อมโยงระหว่างอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ข้อที่สามนะคะ ทำสมาธิหลังจากเดจาวูเกิดขึ้น ลองนั่งเงียบๆ หลังจากเดจาวูจะช่วยให้คุณเปิดคลื่นรับสัญญาณได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ลองนั่งหลับตา หายใจลึก แล้วถามตัวเองว่า จิตของฉันกำลังสื่ออะไรอยู่ จากนั้นไม่ต้องพยายามคิด ไม่ต้องวิเคราะห์ แต่ให้คุณรับรู้ด้วยใจรู้ เพราะบางข้อมูลจากมิติจิตวิญญาณไม่สามารถถอดรหัสได้ด้วยสมอง ต่อมาข้อที่สี่นะคะ เชื่อมโยงเดจาวูกับการตื่นรู้ ถ้าเดจาวูของคุณเกิดหลังจากที่คุณทำสมาธิ เกิดหลังจากที่คุณมีการสวดมนต์ หรือเกิดหลังจากที่คุณมีการตั้งเจตนาหรือว่าได้มีคำภาวนาอย่างลึกซึ้ง นั่นคือสัญญาณว่าประตูภายในกำลังเปิด คุณเริ่มเชื่อมกับระดับจิตที่สูงขึ้น เชื่อมกับพิมพ์เขียวของวิญญาณคุณเอง คำอธิบายในทางจิตวิญญาณบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือเดจาวูทางความสัมพันธ์ และเบื้องหลังของเดจาวูเนี้ยค่ะ อาจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าสัญญาวิญญาณหรือว่า soul contract soul contract คืออะไร คือ คือข้อตกลงที่จิตวิญญาณของเราทำไว้ล่วงหน้าก่อนที่เราจะลงมาเกิดในชาตินี้ เราอาจมีการตกลงกับจิตวิญญาณของใครบางคนว่า เราจะเจอกันเพื่อช่วยเยียวยากัน เราจะเจอกันเพื่อเรียนรู้บทเรียนบางอย่าง หรือแม้กระทั่งเราจะมาเจอกันเพื่อมาท้าทายกัน เพื่อผลักดันให้เราเติบโต ซึ่งบางคนก็อาจจะมาในรูปแบบของคนรัก บางคนมาในรูปแบบของเพื่อน ครู เจ้านาย หรือแม้แต่ศัตรูในบางช่วงชีวิต แล้วเดจาวูเกี่ยวข้องอย่างไร เดจาวูในกรณีนี้นะคะ คือการเตือนของวิญญาณให้เราระลึกว่า เขาไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือคนที่คุณเคยเจอเขามาแล้ว และมีพันธสัญญาร่วมกันแบบข้ามภพข้ามชาติ มันคือความจำระดับลึกที่อยู่ใต้จิตสำนึก ที่กำลังโผล่ขึ้นมาในจังหวะที่คุณพร้อมจะรู้ ว่าการพบกันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นบทในแผนที่วิญญาณ ที่คุณและเขาเขียนร่วมกันไว้ล่วงหน้า แล้วเราควรจะทำอย่างไร ทีนี้เมื่อคุณรู้สึกเดจาวูแบบนี้กับใครบางคนนะคะ ขอแนะนำให้คุณหยุดฟังหัวใจตัวเองสักครู่ อาจถามเบาๆว่า บทบาทของเขาในชีวิตฉันคืออะไร เขากำลังสะท้อนอะไรให้ฉันเรียนรู้ ฉันควรเปิดใจหรือปล่อยวางอะไร และที่สำคัญที่สุด อย่าเพิ่งตัดสินว่าเขาจะอยู่ตลอดหรือเขาจะจากไป เพราะบาง soul contract นะคะ เขาอาจจะมาแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อสอนบทเรียนเพียงบทเดียวให้กับคุณแล้วหายไป แต่ทิ้งการเปลี่ยนแปลงไว้กับคุณตลอดกาล ตัวอย่างจากชีวิตจริงนะคะ คุณอาจเจอใครบางคนที่แค่คุยกันไม่กี่ชั่วโมง แต่กลับเปิดใจคุณให้กล้ารักตัวเอง หรืออาจเป็นใครบางคนที่ทำให้คุณเจ็บมากๆ และหลังจากนั้นคุณกลับมาแข็งแกร่งและชัดเจนกับชีวิตมากกว่าเดิม นั่นแหละค่ะ คือการทำงานของ soul contract และเดจาวูในช่วงนั้นคือกุญแจที่ไขความจำในระดับจิตของคุณ ใครเคยเจอแบบนี้บ้างคะ ถ้าใครเคยเจอพิมพ์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าเคยเจอ อืม เราเองก็เคยนะ ก็ต้องขอบคุณเขาเนาะที่เข้ามาปลุกเรา เดจาวูนะคะ ไม่ได้เป็นแค่เพียงประสบการณ์ที่น่าสนใจ แต่มันคือการเปิดประตูระหว่างโลกแห่งการตื่นรู้กับความทรงจำของจิตวิญญาณ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่า โลกใบนี้มันมีอะไรมากกว่าที่ตาเนื้อมองเห็น ถ้าคุณเริ่มมีประสบการณ์เดจาวูบ่อยขึ้น จงรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้หลงทาง แต่คุณกำลังตื่นรู้ และเดินกลับเข้าสู่เส้นทางเดิมที่จิตวิญญาณเดิมของคุณเคยเดินมาแล้ว และบางทีนะคะ จุดที่คุณเคยผ่านอาจเป็นจุดที่คุณจะเปลี่ยนทั้งชีวิตได้อีกครั้ง อืม ลึกซึ้งมาก หากคุณเคยมีประสบการณ์เดจาวูแบบไหน อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวกับเรา และก็เล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ และหากคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีคุณค่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนที่กำลังตื่นรู้ได้ฟังด้วยนะคะ เจอกันในตอนหน้ากับเรื่องราวลึกซึ้งในโลกของจิตวิญญาณ แสงแห่งการตื่นรู้อยู่ในตัวคุณเสมอเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ